สวัสดีครับ หลังจาก ได้นำ กล้วย นากทองผาภูมิมาบ่มนะครับ ก็วันนี้สุกแล้วนะครับ ลูกสวยมากนะ เราจะมาหาให้ดูว่า เนื้อข้างในเป็นอย่างไรนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ใช้มีดในการกรีดเลย เนื้อข้างในนะครับ ลูกสวยลูกใหญ่ลูกโตนะครับสำหรับกล้วยนากทองผาภูมิ เนื้อข้างใน ก็สวยนะครับ ลองทานดูนะครับ จะอร่อยมากครับ